สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับตะกี้ติดตามข่าวนะครับทจาาภาษานาญาได้พิพากษาจำคุกเสียโป้นะนักการพนันตัวยงชอบชักชวนคนเล่นการพนันเอาเงินสดมาวางโชว์ชักชวนให้คนแชร์เพจ Facebook อะไรต่างๆนะครับนะก็ทำให้ลูกหลานพี่น้องประชาชนต่างๆเยาวชนติดการพนันกันงองแยมการชักชวนคนเล่นการพนันนี่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากโดยเฉพาะทางออนไลน์นะครับ นะะได้เงินได้ทองต่างๆมาซื้อทรัพย์สินจํานวนมากสุดท้ายแล้วสารพิพากษาจำคุก50ปี48เดือนโอ้แม่เจ้านะครับก็คงจะติดคุกกันด้วยความสบายใจกันไปนะครับเพราะทำผิดจริงนะฮะนับแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คงจะไม่มีใครมาชักชวนคนเล่นการพนันทาง Facebook YouTube กันอีกต่อไปแล้วเพราะโทษหนักขนาดนี้ทั้งโดนกฎหมายฟอกเงินทั้งโดนกฎหมายเรื่องการพนันนะครับ การที่ศาลเอาจริงเอาจังนะครับก็จะเป็นการป้องกันการเล่นการบนันทางออนไลน์นะลูกหลานเราเยาวชนจะได้ไม่ต้องติดการบันันอีกต่อไปนะครับและอาชญากรรมจะได้ลดน้อยถอยลงไปนะฮะคุณสันทนะว่ายังไงละครับก็เป็นลูกพี่ของเสียโป้ใช่หรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลเสียโป้มาตลอดในอดีตนะครับนะก็อยากจะถามว่าคุณสันทนะคิดอย่างไรกับกรณีเสียโป้นะ โดนไปห้าสิบปีแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอหน้ากันดีกล่ะครับนะนี่แหละครับกรรมใดใครก่อก็ต้องรับเวรรับกรรมครับก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับเวลาจับการพนันเนี่ยดำเนินคดีการการพนันพรบคอมแล้วก็ฟอกเงินด้วยนะครับแบบที่เฮียชีูวิทย์ก็บอกอ่ะและที่สําคัญนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเวลาจับเนี่ยเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องเจ้าของผับเจ้าของยาเนี่ยพยายามจับ ผู้ต้องหาตัวจริงนะรอปรพงรอปรพอแม่บ้านคนสวนะอะไรพวกเนี้ยอย่าไปแจ้งข้อหาเขาว่าเขาเป็นเจ้าของสถานที่นะอย่างกรณีของผับจินหลิงอะไรเนี่ยเฉายานาวาเนี่ยที่ขุณชูวิทย์บอกนะ่ะจับมาแล้วจับรอปรพอมาเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยมันมันดูไม่ค่อยน่ารักนะท่านผอบอนะเอออันไหนผิดก็แก้ไขนะนะครับไปแจ้งความเขาได้ยังไงลนะ่ะเขาเป็นแค่รอปรพอตัวจริงก็เล่นไปดิครับใจถึงถึงหน่อยครับผอบตอร จุกรู